สวยมักนก ตลกมักได้คำกล่าวที่ถูกยกมาใช้บ่อยครั้ง เมื่ออารมณ์ขันถือเป็นจุดเด่นและอีกหนึ่งข้อได้เปรียบนำไปสู่ความสำเร็จ ตามไลฟ์สไตล์คนไทยที่ไม่ชอบความจริงจังจนเกินไป ไอเดียการตลาดที่มาสายฮาเน้นตลก บางเสียดสีจิกกัดด้วยมีมคมคายแยบยลจึงมักไวรัลโดนใจชาวโซเชียล หากก็ไม่เสมอไป เมื่อชิ้นงานโฆษณาจากแบรนด์สมาร์ทโฟนดังทำคนไทยเสียงแตกสองขั้วชัดเจน ทั้งมองเป็นการล้อเล่นแนวขบขันแบบสากล ส่วนอีกฝ่ายชี้ นี่คือผลงานโฆษณาที่ตั้งใจ Bully นอกจากสะท้อนอิทธิพล Social Voice หรือการใช้สิทธิ์ใช้เสียงขับเคลื่อนผ่านโซเชียลมีเดียส่งตรงถึงแบรนด์ เรื่องนี้ยังพาให้สังคมไทยหันกลับมาทำความเข้าใจนิยามคำว่า Parody หรือความสนุกสนานเชิงล้อเลียนเสียดสีในการผลิตคอนเทนต์บันเทิงบ้านเรา งานล้อเลียนหรือ Parody หมายความถึงงานที่หยิบยืมเค้าโครง แนวคิดหรือเอกลักษณ์บางอย่างของงานชิ้นต้นแบบมาดัดแปลงทำซ้ำในเชิงเสียดสี ยียวน หรือทำให้เป็นเรื่องน่าขบขัน ซึ่งเป็นมุกประเภทหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในอุตสาหกรรมโฆษณาบันเทิงและภาพยนตร์ โดยอาจจะยึดกลวิธีการเขียน สไตล์การพูด ท่าทางมาเป็นแบบแผนหลัก ดังนั้นแม้ไม่มีการเอ่ยถึงตัวผู้ถูกล้อเลียนโดยตรง ผู้อ่านหรือผู้เสพผลงานนั้นๆ ก็จะสามารถระลึกได้ว่านี่กำลังล้อใครอยู่นั่นเอง การหยอกล้ออยู่คู่สังคมมาทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่บนเวทีงานวัดจนถึงคลิปวิดีโอบนโลกออนไลน์ที่คนไทยเสพรายวัน ในแง่ความเป็นสาธารณะ รองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ อุณโณ อาจารย์คณะสังคมวิทยาและคณะมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อธิบายว่า การล้อเลียนเป็นกลวิธีหนึ่งที่หวังผลในการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่เห็นว่าไม่เหมาะสม กระทบกระเทียบความไม่ชอบธรรมบางอย่าง หากล้อเลียนก็ไม่เท่ากับเหยียด งานวิจัยจำนวนไม่น้อย ศึกษาเงื่อนไขมุกตลกที่ทำให้คนไทยหัวเราะ ส่วนใหญ่ประกอบด้วยการล้อเลียน เสียดสี สร้างความเหนือกว่าต่ำกว่า บุคลิกที่ผิดแปลกไปจากรูปแบบที่ควรจะเป็น การใช้ภาษาชาวบ้าน หรือการบ่นด่าด้วยถ้อยคำรุนแรง ซึ่งถือเป็นประเด็นละเอียดอ่อนในสังคมยุคใหม่ ถ้อยคำสนุกปากแต่ลำบากคนฟัง สามพิธีกรอารมณ์ดีซานินิภาพร ตั้มวราวุธ และต้นหอมศกุนตลาก็ขอผ่าน เห็นตรงกันวางขอบเขตความครื้นเครงชัดเจน ไม่ข้ามเส้นกาลเทศะ ประเมินสถานการณ์และชั่งน้ำหนักให้ดี ว่าสิ่งที่กำลังจะแสดงออกนำไปสู่ผลลัพธ์ปังหรือพังกันแน่
ในยุคนี้บ้านเราก็ยากแล้วนะ
อืม
ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วอะ
กูมึงไม่ได้
มัน
สมัยก่อน10 ปีที่แล้วก็ยังไม่ได้นะ
เมื่อ10 ปีที่แล้วก็ยังมีการ Bully อยู่บ้าง
อืม
แต่ในยุคนี้การ Bully การ
ต้อง
ไม่ได
เหยียดเนี่ยมัน้ก็ต้องระวังมากมากแล้วเหมือนกันโลกสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ระวัง อืม ใช่
sexual harassment
ใช
harassment ต่า
อีกอะไรอย่าง
่
งๆเออ
เงี้ยยิ่ง
จริงๆในยุคปัจจุบันถ้าเราจะเล่นแบบสมมุติว่าเราจะเล่นตลกหรือเราจะแบบจะแกล้งหรือจะอะไรเราจะวนเข้าตัวเองมากกว่านะ
ซึ่งเอาจริง
ใช่
กับตัวเองมากกว่า
มันไม่ได้ยาก แต่ระวังมากขึ้น
ใช่
อืม
ระวังมีข้อจำกัดมากขึ้นกว่า
อืม
อืม
แต่ก่อนอะไรเงี้ย
เล่นตัวเองแล้วก็เล่นกับใครกาลเทศะ
ใช่
ในแง่หนึ่งตลกมันเป็นเครื่องมือคุณไม่สามารถจะเผชิญหน้านะฮะในว่าตั้งคำถามหรือว่าเรียกร้องนะครับต่อคนที่มีอำนาจอย่างตรงไปตรงมาได้ มันก็ต้องอาศัยวิธีการนะล้อเลียนทำให้ขบขันอะไรก็ว่าไป แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่แบบเอาปมด้อยของบุคคลเนาะมาล้อเลียนโดยที่แบบว่าความสัมพันธ์ทางอำนาจตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่บริบทของการเมืองแบบนั้น มันมีระบบคุณค่าอื่นเข้ามา ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นคล้ายๆกับกระแสขากลไปแล้ว การเคารพในสิทธิมนุษยชน การเคารพในความแตกต่างหลากหลาย กลุ่ม LGBT ฮะที่เขาไปเดินกระบวนกันเนี่ยมันมีข้อความอันหนึ่งก็บอกว่าเราไม่ใช่ตัวตลกก่อนหน้านั้นในพวกเขาถูกทำให้ไปล้อเลียนขบขันแล้วก็ไปแสดงตลกก็แบบเอาบุ๊กอย่างนี้เข้าไป แต่เขาก็รู้สึกนั้นไม่ใช่ไงนะมันเป็นไอ้เพศสภาวะหรือว่านะฮะที่มันแสดงออกถึงลักษณะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของความตลก
ยิ่งสังคมมากบรรทัดฐาน การสร้างสรรค์งานศิลปะแขนงต่างๆ แนว Parody ก็มากขึ้นเท่านั้น แมรี่ ลุยส์ แพรตศาสตราจารย์ด้านภาษาและวรรณคดีสเปนและโปรตุเกสแห่งมหาวิทยาลัยนิวยอร์กได้นิยามว่า ตราบใดที่เรายังมีปากให้พูด มือให้วาด และสมองให้คิด จิตวิญญาณแห่งศิลปินผู้นิยมตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์ จะจุดประกายให้เราอดไม่ได้ ที่จะสร้างสรรค์งาน Parody ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ได้แต่หวังว่าการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงหัวเราะแต่ละครั้ง คนดูจะได้ฉุกคิดว่ามีอะไรแฝงอยู่ และการดูละครหรือคอนเทนต์คงไม่สะดุดนัก ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน